สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราทำคลิปที่เป็นการเปิดไพ่แบบ random นะคะ มีกองไพ่อยู่สองกองนะ เอ่อ เป็นคลิปที่เราจะทำกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เป็นการเช็คพลังงานของคุณกับเขาคนนั้นนะ ว่าตอนนี้พลังงานคุณกับเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อกันเป็นยังไง เนาะ คลิปนี้เป็น random นะคะ มันก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เป็นคลิป random ที่ อี พี ที่ ยี่สิบ นะคะ จะมีกองไพ่อยู่สองกองนะ กองด้านบนนะคะ เป็นกองพลังงานของคุณนะ แม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ แล้วก็กองข้างล่างจะเป็นพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวก็ฟังเพลินๆนะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าออ พอเช็คพลังงานของคุณแล้วเนี่ย มันมีส่วนตรงไม่ตรงแค่ไหนยังไง เอาที่คุณพอใจเลยนะ อาจจะตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณก็มันก็เข้าเขานะ เออลองฟังต่อ ก็สามารถฟัง กองไพ่ที่เช็คพลังงานของเขาต่อได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครฟังแล้วมันไม่ได้ตรงเท่าไหร่ แต่ว่าเอออยากฟังเพลินๆอะไรอย่างนี้ก็ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ มาเราจะมาเริ่มที่เช็คพลังงานของคุณก่อน ก็คือผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นเป็นยังไง นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิดห้าใบนะคะ แล้วก็ขยายอย่างละหนึ่งใบนะ ห้าใบ อืมพลังงานของคุณนะคะ อ้าว Hermit มาเลย อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อืม หรือคุณเป็น introvert ก็ได้ Hermit มาเลย อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อืม โอเค แปดถ้วย ชัด Lover หกไม้ อีกใบหนึ่ง แปดไม้ ขยายอย่างละหนึ่งใบนะคะ โอ้โห King of Pentacles เงียบสนิทสิทธิ์สายหน้า สี่ดาบ อือฮึเจ็ดดาบ King of Cup Strength ขอขยายหกไม้ อืม ขอขยายแปดไม้ ขอขยาย Strength ขอขยาย Lover โอเค Queen of Cup อ่ะ พลังงานคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คุณได้หันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ คุณได้หันหลังให้เขาคนนั้นนะคะ แล้วคุณนิ่งมาก ไม่แสดงอะไรใดๆ ไม่ส่งสัญญาณ ไม่แสดงออกอะไรใดๆเลยนะคะ คุณอยู่ในพื้นที่ของคุณ แล้วคุณก็เก็บตัวได้เงียบ ได้มิดชิด ต้องใช้คำว่ามิดชิดเลยนะ นิ่ง ถึงแม้ว่าเขาจะมีการส่งสัญญาณอะไรสะกิดอะไรใดๆมาอย่างก็ตาม คุณนิ่งอย่างเดียว นิ่ง อืม แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ จริงๆแล้วในใจคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่นะ คุณก็ยังชอบเขาอยู่นะ คุณไม่ได้เกลียดเขานะ คุณไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดเขา แต่ว่าก็ ก็ ก็ ก็ยังรู้สึกดี ก็ยังรู้สึกชอบ ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกชอบเขาอยู่นะ เออ แต่มันก็ไม่ได้จริงจังมาก แต่ก็คือยังรู้สึกดีอ่ะ ไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดอะไรนะคะ ตอนนี้คุณเดินไปข้างหน้าในชีวิตของตัวเอง คุณใส่ใจดูแลสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณตั้งใจทำ สิ่งที่คุณชอบ ตอนนี้คุณเดินหน้ากับชีวิตในการที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่คุณชอบ ที่คุณรัก อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ หรืออะไรใดๆที่คุณชอบที่คุณรัก คุณหันมาใส่ใจสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เดินหน้าไปกับชีวิต ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะ แล้วเหมือนกับว่าตอนนี้คุณเองก็อาจจะกำลังเริ่มเหมือนเปิด เขาเรียกว่าอะไรอะ เปิด โอเพนอะ โอเพน เปิดตัว เปิดใจในการที่คุณกำลังเปิดใจ เปิดตัวที่จะมีปฏิสัมพันธ์ มี มีการการที่จะเริ่มรับคนอื่นเข้ามาอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน หรือถ้าใช้คำง่ายๆนะ คุณก็เปิดตัวในเปิดตัวเอง เปิดใจในการที่จะคบหาคนอื่น อืม ถ้าเกิดมีใครเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่า โอเคมัน มันมันรู้สึกดีรู้สึกเอออยากจะพัฒนารู้สึกอยากทำความรู้จักอะไรเงี้ย คุณก็จะเดินหน้า เดินหน้าที่จะมีปฏิสัมพันธ์ที่จะสร้างสัมพันธ์กับคนใหม่ กับคนนั้นๆนะคะ ตอนนี้คุณ โฟกัสในสิ่งที่คุณทำในเรื่องการงานในสิ่งที่คุณชอบนะคะ เดินหน้ากับชีวิตเนาะแล้วถ้าเกิดมีใครเข้ามานะคะ คุณก็เปิดใจคือคุณไม่ได้จมอยู่กับคนคนนั้น โอเค คุณยังรู้สึกดีกับเขาจริงๆคุณก็ยังรักเขาอยู่คุณยังชอบอ่ะขอใช้คำนี้นะจริงๆคุณก็ยังชอบเขาอยู่แหละอืมแต่ว่าก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะไม่ใช่ไม่คิดถึงนะแต่ว่าก็ก็แค่นั้นแต่คุณก็ไม่ได้แสดงออกนะไม่แสดงออกเลย อืมแค่ไม่แค่ไม่ได้รู้สึกเกลียดโกรธหรืออะไรนะคะคุณเดินออกมา แล้วก็ นิ่งเงียบจากเขาไปเลยไม่แสดง ต่อให้เขามีส่งซิกอะไรบางอย่างอาจจะอาจจะโพสต์หรืออะไรใดๆก็ตามคุณก็ไม่สนใจเลยไม่มีปฏิกิริยาไม่ไปกดไลค์ไม่ไปอะไรใดๆเลยนะคะแล้วคุณก็หันมาใส่ใจหันมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อเพื่อชีวิตของคุณเองสิ่งดีๆที่คุณชอบสิ่งดีๆกับชีวิตของคุณคุณ หันมาโฟกัสแล้วก็ตั้งใจดูแลสิ่งสิ่งนั้น เนาะรวมทั้งคุณเองก็เริ่มที่จะเปิดใจคุณไม่ได้จมดิ่งกับความรู้สึก ที่คุณยังชอบเขาอยู่หรือว่าจมดิ่งกับอดีตไม่คุณกำลังเปิดตัวเปิดใจที่จะคบหาคนใหม่อะถ้ามีใครเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าอืมถูกใจนะน่าสนใจนะนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่ง คุณได้กลับไปคุยกับคนเดิมคนเก่า ที่อาจจะเคยมีปัญหากันก่อนหน้านี้ ก็เป็นได้ แต่ยังไม่ได้มีสถานะที่จริงจังชัดเจนแต่ว่าคุณเริ่มเปิดใจก็มีการพูดคุยมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยมีปัญหาแยกกันแล้วก็กลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ก็ได้แต่ว่ายังไม่มีสถานะนะ ในขณะเดียวกันถึงแม้คุณจะกลับไปคุยคนนั้นคุณถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้มีสถานะจริงจังชัดเจนคุณก็สามารถโอเพนคุณกำลังเปิดตัวเปิดเปิดเปิดตัวเองเปิดใจตัวเองโอเพนที่ถ้าเกิดมีใครเข้ามาคุณก็พร้อม หรือว่าเปิดใจในการที่จะสร้างสัมพันธ์กับคนคนนั้นนะคะจะมีทั้ง อ่าสองมีสองกรณีนะคะหนึ่งถ้ามีใครเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าถูกใจน่าสนใจเออคุณก็จะมีปฏิสัมพันธ์คุณก็จะ คุณก็จะ connect กับเขาอะคุณก็จะเปิดใจลองคบหาเดินหน้าในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่คุณกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งใช้คำนี้เนาะกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งกลับมาปฏิมีปฏิสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งโดยที่ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนแต่คุณก็เปิดใจแล้วคุณก็ happy กับมัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนั้นไปเรื่อยๆนะคะคือเปิดใจทั้งคนใหม่หรืออาจจะหมายถึงคนเก่าที่กลับเข้ามาก็ได้นะคะอันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคือพลังงานที่มีต่อเขาคือไม่มีอะไรเลยคือแบบ เออ นิ่งเงียบ ไม่สนใจนิ่งเฉย หันหลังออกจากเขามาไม่สนใจเขาเลยนะคะในใจก็ยังชอบอยู่ แต่ไม่แสดงออกไม่แสดงออกเลยนะแล้วคุณก็เดินหน้าไปกับชีวิตของคุณกับคนที่เข้ามา หาคุณหรือว่าบังเอิญเข้ามาแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันแล้วคุณถูกใจหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่ก่อนหน้านั้นที่กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้น ทีนี้เราจะเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะว่าและเขาคนนั้นล่ะขอเช็คพลังงานเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะว่าตอนนี้พลังงานเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไงขอไพ่ช่วยบอกที ขอห้าใบนะคะอ๋อ ขอห้าใบนะคะ อ๋อ ห้าดาบ อืม แปดถ้วย โอ้ เขาก็เก็บตัวอยู่เหมือนกันนะ อ๋อแต่เขายังมองคงส่งคุณอยู่ อืม เขาก็เก็บตัวเงียบเหมือนกันขยายอย่างละหนึ่งใบ สิบเหรียญเหรอ เอาเครียดเลย อ๋อ The World Hermit โอ้เขาก็ เก็บตัวเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างเป็น Hermit อืม อืม พลังงานใกล้เคียงกันเหมือนกันนะแต่ว่า แต่ว่าพลังงานพวกคุณใกล้เคียงกันโอ้โห Devil มา พลังงานพวกคุณใกล้เคียงกันนะแต่ต่างกันนิดนึง ต่างต่างกันตรงที่ว่า คนคนนั้นคือคุณไม่ได้เครียดนะคุณอาจจะมีความรู้สึกเอ่ออึดอัดนิดหน่อยในการที่ไม่แสดงออก เนาะแต่คุณก็ก้าวไปข้างหน้าแบบเจิดจรัสอะแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย อืม ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจด้วยนะ แต่ของเขาอ่ะมันมีความเครียดอยู่นะคะ เขาเริ่มเครียดกับ เอ่อพวกคุณมีปฏิสัมพันธ์อยู่ในความสัมพันธ์กันมานานแล้วอะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจนนั่นแหละ อาจจะเป็นคนพิเศษ คนที่รู้สึกพิเศษกัน หรือเป็นคนคุยก็ได้ แต่ว่าเป็นถึงสถานะจะ ไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าพวกคุณ พวกคุณมีปฏิสัมพันธ์กันมานานแล้วค่ะ หนึ่งปีขึ้นไปเนาะ คอนเน็กระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันถึงขั้นที่รู้สึกสนิทสนมกันมาก จนกระทั่งเวลาอยู่ด้วยกันคือมีความเป็นสามารถแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองได้เลย แสดงตัวตนได้เลยนะคะ ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องเก๊ก ไม่ต้องฟอร์ม รู้จักเนื้อแท้ของกันและกัน อืม แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้แก่กันและกัน หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือรู้สึก ผูกพันกันเปรียบเสมือนคนในครอบครัวก็ได้ หรือถ้าเป็นยังอยู่ในสถานะเพื่อนก็สนิทกันมากๆ แต่ว่ามันก็ ต้องมีความรู้สึกพิเศษอะไรกันอยู่ในนี้แหละ ไม่งั้นเราไม่มาถามถึงกันหรอกเนาะ แต่ที่แน่คือสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ตอนนี้ เขาเขารู้สึกว่าเขายังมีคุณอยู่นะ คือเขาไม่ได้คิดที่จะ เลิกจากคุณน่ะ เออ แล้วเขาก็ยังรู้สึก ยังรู้สึกถึงความผูกพันความมั่นคงในความผูกพันระหว่างคุณกับเขาที่ยังมีต่อกัน แต่เขาเริ่มเครียดแล้วล่ะ เขาเริ่มเครียดแล้วว่า มันจะยังเป็นอย่างนี้อยู่จริงๆไหม อืม มันจะยังเป็นอย่างนี้อยู่จริงๆไหมอ่ะขอขยาย ขอขยายสิบเหรียญ นั่นแหละ เขากำลังหวั่นไหว เขากำลัง หวั่นใจหวั่นไหวว่า จากที่เขาเคยมั่นใจว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นกับเขาเสมอ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกคุณไม่มีวันที่จะแยกจากกัน อาจจะเคยคุยสัญญิงสัญญากันไว้ก็ได้ หรือถ้ายังคงความเป็นสถานะเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่มั่นคงต่อกันมากๆ ตอนนี้เขาเริ่มหวั่นไหวแล้วล่ะ แล้วก็เริ่มเครียดว่า มันจะยัง มีกันและกัน เหมือนที่เคยมีไหม ถึงแม้จะยังไม่มีสถานะชัดเจน แต่ว่าอย่างน้อยเราก็คือสนิทกันมาก เรายังมีความมั่นคงในความรู้สึกผูกพันที่มีต่อกัน มีความสนิทสนมกัน ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกเครียดแล้วล่ะว่ามันจะยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม เริ่มหวั่นไหวละ เนาะ เริ่มหวั่นไหวละ แล้วเขาก็ รู้สึกว่าการที่จะได้กลับมาหากัน กลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย น่าจะยากแล้วล่ะ น่าจะไม่ได้ละ อืม น่าจะไม่ได้ละ ตอนนี้เขาก็เลยเหมือนทำใจอะทำใจที่จะต้องยอมรับ ยอมรับสภาพว่ามันเป็นแบบนี้ ยอมรับสภาพว่าคุณได้หันหลังออกจากเขาไปแล้ว และตัวเขาเองก็ต้องทำใจที่จะต้องออกจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะ จริงๆก็เหมือนกันเลยนะ คุณก็แปดถ้วย เขาก็แปดถ้วย คุณก็ Hermit เขาก็ Hermit เพียงแต่ว่าในเนี้ย อืม แม่หมอไม่ ไม่ได้สัมผัสถึงความเครียดอะ ของคุณไม่ได้สัมผัสถึงความเครียดนะ อาจจะคิดถึงเขาอยู่บ้างแต่มันไม่ได้เครียด แต่เขาเครียด เครียดแล้วหวั่นไหวมาก ก่อนหน้านี้คุณน่าจะทำงานในความสัมพันธ์นี้ดีมากอะ คุณน่าจะดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆอะ เป็นห่วงเป็นใยเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเคยเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณมากๆ เขาก็เลยมั่นใจ มั่นใจมั่นคงถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีการแยกทาง มีการเงียบกันไปยังไง เขาก็เหมือนกับ เขาก็มั่นใจอะว่าเขาจะยังมีคุณอยู่ แต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่มั่นใจละ เริ่มหวั่นไหวละ แล้วก็เริ่มเครียดแล้วด้วยเนาะ แล้วเขาคิดว่าการที่คุณกับเขาจะได้กลับเข้ามาหากันอีกครั้งนึงเหมือนเมื่อก่อน น่าจะไม่ได้ละ น่าจะเป็นไปได้แล้ว เขาก็ต้องทำใจ ทำใจว่าโอเค ทำใจยอมรับว่าก็คงจะต้อง ก็คงจะต้องหันหลังออกจากกันเพียงแค่นี้เนาะ ตอนนี้เขาเองก็เก็บตัวเงียบอยู่เช่นเดียวกันเนาะ เก็บตัวเงียบอีกเช่นเดียวกันด้วย ด้วยความที่เขาเองก็ ก็มีความมั่นใจในตัวเองนะ จะให้เขามาง้อมาอะไรเงี้ยก็คง ไม่อะ เอาขอขยายให้พินเทส อืม ขอขยายให้พินเทส ก็ไพ่ออกมาใกล้เคียงกันอีกอะ เขาก็ยังชอบคุณอยู่ เขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่มันสวิงอะ สวิงไม่ค่อยเสถียร นะคะ สวิงขึ้นสวิงลง อารมณ์เขานะ ไม่ค่อยเสถียร แต่เขาก็ยังยึดมั่นใน ในความมั่น คือเขาก็มีความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกเขาอะ คือเขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะ และความที่คุณเคยให้ความสำคัญเขามากๆ เขาก็มั่นใจ คือพูดง่ายๆว่าจะให้เขาไปง้อเขาไม่ เขาไม่ง้ออะ ถึงแม้จะอยากให้คุณกลับมาขนาดไหนก็ตาม เขาไม่ง้ออะ เขาก็จะ เขาก็จะเงียบๆอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าอารมณ์อะแอบสวิงนะ บางทีก็คิดถึงมากๆ บางทีก็ ไม่สนใจเก็บตัวเงียบอะไรอย่างเงี้ย อืม และที่สำคัญก็คือว่าคุณ คุณไม่สนใจเขา คุณนี่เขาแล้วคุณก็เดินหน้าไปข้างหน้าของคุณเลยนะ อาจจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ของเขาอะ ยังละล้าละลางยังแอบมองแอบส่องคุณอยู่นะ ยังแอบมองแอบส่อง อาจจะส่องโซเชียล ส่อง ส่องดูคุณอะว่าเป็นยังไง อยากทักหาคุณ เผื่อถ้ามีโอกาสมีจังหวะ ก็อยากทักหา หรือเขาก็อยากให้คุณทักหาเขา ก็เป็นได้เนาะ อารมณ์ความรู้สึกเขาค่อนข้างจะหน่วงกับคุณนะ เป็นเดวิล อืม แล้วเขา เขาหงุด จริงๆเขาหงุดหงิดกับสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้ดั่งใจอะ ทุกทีคุณเคยง้อเขาอะ แต่คราวนี้คุณไม่ง้อเขาอะ เนี่ย ทุกทีคุณเป็น เอ็มเพรส ทุกทีคุณ คุณง้อเขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็จะง้อเขาก่อน แต่รอบนี้คุณไม่ คุณนิ่ง นิ่ง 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 สนิทจิตใส่หน้านิ่ง ไม่มีสัญญาณ ไม่มี สัญญาณไม่มีอะไรใดๆออกจากคุณเลย เนี่ย เขาก็เลยส่อง ส่องหนักมาก อยากทัก หรืออยากให้คุณทักมา และเขาก็ยัง move on จากคุณไม่ได้ ยังรู้สึก หนักหน่วง คิดถึง เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วก็หงุดหงิดด้วย หงุดหงิดที่คุณไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อน ไม่ได้อย่างใจ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ง้อเขาเสมอ อืม นะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะ